ว้าวสวัสดีทุกคุรถติดรถติดพี่น้องนี่คือบุญบันน้องหนุคียนพี่น้องมึงสองก้อนเบสมด้งเก่งรถติดยาวเลยรถใหญ่กับรถติดยาวประมาณอ่าสามสี่กิโลน้องพี่น้องแลวนี่กบอนพ่นจอดกันนะ หเหยียดเลยพี่น้องนี่จะรดพี่น้องเอ้ยพีนี่มวนตายแล้วบังไฟขึ้นไปแล้วมวนมว,มวพนพี่น้องพี่นี่รถใหญ่ก็ร้ายรถใหญ่ก็ร้ายรถน้อยก็ร้ายรถกเ็เลยติดพูดหเหยียดลยหอดว่านกลางวันพี่น้องนายังบอท่านมีท่าที่สีอะไรเธอ งคณะปกชอปกชอเพื่นกันระบายรถนอพี่น้องข้างในกันไลกัน นาชีเป <cin stereotype and als> ็นบังไม่แสนพอขึนานี้นข้นี้ล้วพี่น้องเสียบนเอาบ้างก็มีขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว การลวงลายอย่างสมควรไ่นองนี่ก็เป็นทางคณะกรรมการาและก็ฝ้าไฟตัตาชินนะ ลดเพลรลดยังอยากเปลี่ยนลดใหม่ซื้อลดใหม่นะออกไมาฮามเลือกซื้อได้ได้เดี๋ยวหันออโต้สปีดกันแล้วกันจ้า ก็เลยต้องลงขี่จมพี่น้อง ข้าไปพอได้พี่น้องอันนั้นการเข้ากาับพาไปเบิ่งการลงต้พี่น้องบางไฟไฟขึ้นบ่ได้ตามคาดไหมหรือว่าบอสนาก็ต้องได้ลงต้นผู้ค้าจะเข้าไปเปบิง่งรถกับเบิ่งพอได้พี่น้องเครื่องเสียงก็จะเข้าไปกับเขาพอได้ผมมีไฟอยู่นี่ผมมีไฟเอารถเข้าไปพอได้พี่นอ้อ,กองก็เริ่บุกกาเข้าไปจะได้ก็ตามพี่น้องบุกกา มันนี้สุดยอดเลยลรถกะายคนกะลายยังลังกันมาอยู่คนทั่วทุกสารทิศมาเอาถาติดตามอีพี่น้าไม่น้องในคลิปนาะที่มนี้สิคอล่าไปก่อนพ้าบอนจอดรถไปรถก่อน เด้อพี่น้องมี้กามีการสนับสนุนจะเสียเพิ่อนเพิ่อนนะว่าอ่าทางทางบังไฟญ่พี่น้องแล้วกัมีลายบอลอาจจะได้ก็ตามพี่น้องอย่าลืมเอาไป็นคนแรกคนแรกในกิมบุคคาถามาหัวนีเขาก็เข้ามาสตาร์บายสตาบาย